ครับ สวัสดีครับ ผมผู้บ่าวนอนนาครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งข้าวสำหรับข้าวนา ข้าวนาปรังที่ผมเฮ็ดปีนี้ครับ ข้าวที่กำลังมาแรงตัวหนึ่งครับ เนี่ย นาผมเนี่ยครับ ผมลงเอง ข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ อาจจะใหม่จังอยู่ครับ เพราะว่าคนบ่ทันได้ฮู้จักหลาย นี่ครับ เบญจเมฆาครับ ข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ ว่าผมลงของผมมัน 4 ไร่ 2 งานเนาะ ผมลงทั้งหมดหกกระสอบ ไอ้ข้าวของผมนี่สิได้ประมาณเดือนกว่าๆ ครับ เดือนหน่อยๆ เพราะว่าผมเฮ็ดวันที่ 26 27 ตุลาครับ มื้อนี้วันที่ 8 วันที่ 8 ธันวานะครับ วันนี้วันที่ 8 ธันวา ข้าวผมก็ประมาณเดือนกว่าๆ ข้าวเบญจเมฆา ข้าวเหนียวนาปรังสายพันธุ์ใหม่ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ แล้วก็มื้อนี้ผมสิเฮ็ดหยังแหน่ว่าติครับ ก็คือว่าผมจะลงฮอร์โมนนำ มื้อนี้ผมพ่นฮอร์โมน ฮอร์โมนคือว่าผมสูตรของผมเองครับ ผมผสมเอง ผมคิดเองครับ เดี๋ยวสิมาพาเบิ่งว่าข้าวเดือนกว่าๆ แล้วก็ผมเพิ่งพ่นฮอร์โมนน่ะ ไปอาทิตย์ที่แล้ว หนึ่งอาทิตย์ บัดนี้มื้อนี้วันอาทิตย์ วันหยุดผมนั่นแหละ ผมก็เลยสิมาพ่นอีก ว่าผมจะพ่นทุกอาทิตย์ครับ ครับ ฮอร์โมนผสมของผมเป็นที่ผสมเองครับ ใส่ข้าวเบญจเมฆาครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวนาปรัง ที่กำลังเป็นที่นิยมสำหรับหลายๆ คนครับ เพราะว่าข้าวตัวนี้สิมาแฮง ผมสิพ่นมื้อนี้ก็คือ ฮอร์โมนที่ผมคิดเองครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาครับ ไตรโคเดอร์มา นี่ครับ หนึ่งชุดก็คือว่าผมใส่เป้สะพายหลังครับ เนี่ย หนึ่งชุดผมครับ เนี่ย ผมผสมเอง ส่วนประกอบของฮอร์โมนที่ผมเฮ็ดเอา คิดขึ้นเอาครับ ผมก็มีเนี่ยครับ อีเขียวครับ มีอีเขียว อีเขียวนาโน แล้วก็ผมจะเพิ่มหยังครับ เนี่ยครับ น้ำตาล น้ำตาลซูโครส น้ำตาลซูโครส แล้วก็ผมเพิ่มหยังครับ เพิ่มเอดครับ นี่ครับ จุลธาตุ สารอาหาร ไอ้ธาตุอาหารรอง ผมจะเพิ่มธาตุอาหารรองเข้าไปในข้าวครับ นี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยครับ โซเดียมครับ เฮ็ดให้พืชแข็งแรงนี่ครับ ของพวกนี้หาได้ในพวกช้อปปี้ ลาซาด้าทั่วไปนะครับ มา บัดนี้ผมสิพามาเบิ่งข้าว ข้าวก็ถือว่าพอใช้ครับ เพราะว่าผมก็หว่านทำนี่หลายแล้วครับ นาผมบ่ทันได้ปรับใหม่ไหมครับ คือว่าผมแค่ย่ำ แต่ว่าคล้ายๆ ว่าลูบบ่ทันได้ดีปานใดครับ เดี๋ยวนะ ครับผม ครับนี่ อันนี้คือว่าผมสูบน้ำลงไปนำครับ ครับ ผมจะสูบน้ำพร้อมครับ ครับ ผมสูบน้ำจากห้วยครับ ห้วยวังเลาครับ ใต้บึงกุยครับ น้ำสะดืออีสานครับ ใต้บึงกุย นี่ครับ พิกัด นี่ครับ นาผมเองเลย ผมทำเองครับ ห้วยวังเลาครับ สะดืออีสาน ก็ถือว่าพอใช้ครับ ข้าวเดือนกว่าๆ ครับนี่ครับ แต่ผมจะพ่นฮอร์โมนทุกอาทิตย์ครับ ครับ ทางเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้ว แต่ถ้าผมจะเฮ็ดก่อน ผมจะเฮ็ดพร้อมน้ำครับ ตัวน้ำท่วมแล้วผมก็บ่มีเวลาหยังเลย ผมก็รอน้ำลงแล้วผมก็นี่แหละครับ เฮ็ดนาปังเลยครับ ข้าวเดือนกว่าๆ ครับ ทางเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ด พาเบิ่งข้าวเดือนหน่อยๆ ครับ เบญจเมฆาครับ เพราะว่าข้าวนี่กำลังเป็นกระแสครับ ข้าวตัวนี้ครับ อุ้ย ลม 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 ครับ แล้วเพียงหัวเข่าเหรอครับ ครับ ถือว่างามครับ ใช้ได้ครับ ข้าว ทุกปีผมจะลงข้าวเจ้า ปีนี้ผมลองลงข้าวเหนียวเบิ่งครับ ครับ ถือว่าใช้ได้ว่า ข้าวเดือนกว่าๆ แล้วก็ฮอร์โมน คือว่าฮอร์โมนผสมเอง ไปสะพายหลัง ครับ ครับ หญ้าถือว่าเอาได้อยู่ครับ มีอยู่แต่บ่หลาย แต่ข้าวก็ถือว่าโอเคครับ ผมกางริบบิ้นพร้อม ไล่นก ริบบิ้นไล่นกถือว่าโอเคอยู่ครับ ปักไป ได้จากหมู่ครับ หมู่บอกมาอีกทีหนึ่ง เลยลองเฮ็ดนะครับ ข้าวเบญจเมฆาครับ ได้เดือนน้อยๆ เดือนกว่าๆ ครับ โชว์ข้าวเจ้าของ บ่มีโชว์ข้าวผู้อื่นครับ เฮ็ดเองโชว์เอง <laughs> แล้วแต่สิติสิว่าครับ ถือว่าใช้ได้บ่ครับ ข้าวเดือนกว่าๆ ครับ นี่ครับ เนี่ย ผมสิตั้งยายไว้นี่จังซี่ล่ะครับ นี่ครับ ผมเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดของผมไว้ดอก นั่งกับผมก็พ่น เพราะว่าผมจะพ่นฮอร์โมน ผมพ่นช่วงเย็นครับ ครับ แสดงว่า นะครับ มีขาดมีแพงแน่ ผมบ่ได้สามนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันกันนะครับ 4 ไร่ 2 งาน เขาว่าผลผลิตได้ดี ข้าวตัวนี้ผลผลิตดี นี่ครับ สูตรผมบ่หวงนะครับ สูตรฮอร์โมนนี่ ผู้ใดเฮ็ดได้นำได้ก็ดี โอเคครับ นี่แหละครับ จั่งเห็นนี่แหละครับ หนูลงหนูหยังผมบ่ได้สามครับ มีแต่เฮ็ดงาน ว่างแต่วันอาทิตย์นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ครับ โอเค ใช้ได้ครับ <laughs> ยามแลงยามบ่าย เดี๋ยวจักหน่อยผมก็พ่นฮอร์โมนละ ว่าได้เวลา ว่าผมจะพ่นฮอร์โมนตอนเย็น งานนี่พาเบิ่งอีกงานแรก งานแรก งานติดเถียงนา นี่งานกลางครับ ข้าวเดือนกว่าๆ เองครับนี่ เพิ่นว่าข้าวผมมานแล้ว เพิ่นมานจั่งใด ข้าวผู้หนึ่งไล่มื้อไล่เว็นอยู่ ข้าวเบญจเมฆามันเป็นข้าว 120 วันนะครับ ผลผลิตก็ถือว่าโอเค มันก็อยู่ที่ว่าเฮาสนใจเฮ็ดสนใจทำบ่ครับ งานนี้ก็หนาเตอะ แน่นเปี้ย ครับ ข้าวผมเองครับ อยู่เขตบ้านคุ้มใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ นะครับ ถือว่าโอเคบ่ครับ ข้าวเด้อครับนี่ <laughs> ข้าวเดือนเดียว เดือนกว่าๆ ครับ หญ้าก็มีอยู่ครับ เพราะว่ามันหม่องน้ำท่วมก็ท่วมแหมครับ เพราะว่านาผมอยากบ่ทันได้เฮ็ดดี คล้ายๆ กับว่ามันบ่ทันได้ปรับใหม่ เฮ็ดใหม่ดีๆ ถ้าน้ำแช่ตลอดนี่โอเคอยู่ครับ ถามว่าผมคุ้มค่าไป คุ้มค่าแล้วครับ ค่าเรียบร้อยแล้ว แต่บัดนี้น้ำ เอาน้ำบ่ทัน นิดเดียว มันโนน หม่องโนนมันก็สิมีหญ้าเป็นธรรมดาครับ นะครับ แต่บ่หลาย ถือว่าดีขึ้นครับ ครับ ครับ ก็พาชมไปแล้วนะครับ ก็สำหรับข้าวเบญจเมฆาของผู้บ่าวนอนนาเองนี่แหละครับ นี่แหละครับ ก็ฝากติชมครับ ติชมได้ครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มปีนี้ปีแรกว่าข้าวเนี่ยเพิ่งมาตอนปีว่างั้นนี่ครับ ประมาณในช่วงไอ้ข้าวเมฆานี่สิเข้ามาช่วงไอ้ข้าวนาปี ปีว่างั้นนี่ วันนี้ผมเห็นเพิ่นได้ดี ผมก็เลยทดลองของเจ้าของว่ามันสิได้ดีคือเพิ่นบ่ หรือว่าจั่งใด เพราะว่าปกติมันต้องเฮ็ดช่วงนี้แหละ หน้านี้มันเป็นหน้าของมันบ่ล่ะ ผมก็เลยเอามาลองเบิ่งว่าคันแม่นทุกปีผมจะลงข้าวเจ้า ครับ ปีนี้ผมก็เลยลองเนี่ย เบญจเมฆาข้าวเหนียว เพราะว่าเพิ่นอยากได้ข้าวขึ้นเล้า ผู้เฒ่าอยากได้ข้าวขึ้นเล้า ผมก็เลย ลองใส่เบิ่ง เอาไปกินนำ เพราะว่าตัวนี้มันหอมนุ่มกินได้ครับ ข้าวกินได้ ข้าวนาปรังอ่ะ มันนุ่ม มันกินได้ครับ แล้วก็ต้องลองเบิ่งครับ ทุกคนน่ะ ทุกอย่างอ่ะ ต้องลองเฮ็ดเองครับ ต้องลองเฮ็ดเอง ครับ ผมก็วันนี้ก็ท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพราะว่าเพื่อผมมีหยังดีๆ นี่ ผมก็สิมานำเสนอคือแล้วครับ จั่งสูตรปุ๋ยอันนี้คือว่าสูตรของผมเองครับ เพราะว่าคือว่าแต่ผสมอะ เวลาผสมผมก็ใส่อันละหน่อย อันละหน่อยเด้ บ่แม่นว่าใส่หมด ใส่หมด บ่แม่นเด้ครับ ใส่อันละหน่อยตามนั่นแหละครับ ตามสูตรตามหยัง บ่แม่นว่าใส่ทีละช้อนโต๊ะ บ่แม่นครับ ต้องใส่ทีละนิด ทีละนิด หลายๆ อัน เพราะใส่หลายก็บ่ดี เฮาต้องรู้จักใส่ครับ นี่แหละก็คือว่าสูตรเล็กๆ น้อยๆ ครับ ตามจริงสูตรผมนี่เนาะครับ สำหรับที่ว่าผมเฮ็ดนะ ผมเฮ็ดจั่งใดนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบใด อันดับแรกนะครับ ผมสิรองพื้นก่อนครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย ผมรองพื้นก่อน แล้วก็ข้าวได้อายุประมาณ 20 มื้อเนี่ยครับ ที่ว่าหมายถึงว่าคลุมข้าเรียบร้อย ผมใส่ปุ๋ยรอบแรก ผมใส่แค่ 30-00 ครับ ผมใส่ 30-00 ผมใส่ 30-00 ของผมมัน 4 ไร่ครึ่ง ตีไป 5 ไร่ครับ ผมใส่สองกระสอบครับ 30-00 สองกระสอบ 30-00 ของทูเดย์ครับ ผมใส่ปุ๋ยของทูเดย์ 30-00 สองกระสอบ แล้วก็หลังจากผมหว่านปุ๋ยเสร็จปั๊บนี่ อาทิตย์หนึ่ง ผมก็สิลงฮอร์โมนตามเลยครับ ฮอร์โมนเก็บปั๊บนี่ ข้าวผมก็เลยเขียวตลอด เขียวตลอดมานี่ปุ๊บ เพราะว่าถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ แล้วก็มื้อนี้อาทิตย์ที่สองปุ๊บ ผมก็มานี่แหละครับ อัดฮอร์โมนต่อครับ ฮอร์โมนกับไตรโคเดอร์มา อันเนี้ยคือว่าป้องกันเชื้อรานะ ยับยั้งเชื้อราครับ เนี่ยครับ อาทิตย์หน้าผมก็สิฮอร์โมนคือเก่า แต่ผมจะเปลี่ยนจากไตรโคเดอร์มาเป็นไอ้เมตาบิว กำจัดพวกแมลงครับ เนี่ย ผมสิใส่สลับกันจังซี่ครับ ต่อไปว่าผู้เดียวผมก็สิลงไตรโคสลับกับเมตาบิว เพราะว่ามันใส่พร้อมกันบ่ได้ มันได้กินกัน มันได้ฆ่าเชื้อกัน นี่แหละครับ นี่แหละ ผมสิใส่สองตัวนี่แหละ อาทิตย์หน้าผมถามว่าผมพ่นอีกบ่ พ่นอีกครับ พ่นฮอร์โมนผสมเองกับเมตาบิว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ว่าผมลงเมตาบิวแบบใด อีหยังจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ขอนิดนึงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเฮ็ดนี่ครับ ขอบคุณครับ